อ่ะให้กินเร็ว มา มอลลี่มอลลี่มอลลี่คืออ๋อมอลลี่ตุ๊กตา อ๋อ มานี่เร็ว มอลลี่ครับแจกครับแจก
ว้าย
แจกครับแจก แจกมอลลี่ครับทุกคน
แจกบ้าเลยนะ
อ่ะตัวนี้ ตัวนี้อ่ะตัวนี้อ่ะ
แพงด้วย
ใครอยากได้กดหนึ่งมา เดี๋ยวแจกตัวเล็กอ่ะเดี๋ยวแจกตัวเล็กไหนวะ มอลลี่ตัวเล็ก สวัสดีค่ะเอ้ยใครอ่ะ
เอาไปหลังบ้านเลยเดี๋ยวพาไปหลังบ้าน ไอ้
อะไรอ่ะเจ๊ยำเหรอ
นี่อันนี้ไปด้วย ไอ้หนู อันนี้ไปด้วยไอ้ทุเรียนหนึบ
อะไรครับยำเหรอครับ
ได้ค่ะ
เฮ้ยปุ้ยอย่าเห่าสิ
เดี๋ยวจับกินสองถัง ไหน
เดี๋ยวเอาไปเลยไปสองนี่เอามา
ส วัสดีฟอร์ดเกณฑ์ทหารปี
อันไหนอันนี้เหรอ
สองอยู่เนี่ย
ไหน เกณฑ์วันที่ เกณฑ์วันที่8ครับทุกคน
จ่ายตังค์ยัง
จ่ายแล้วค่ะหนูเดี๋ยวหนูก็คิดตังค์
เฮ้ย เห่าทำไมล่ะ
โอ้ย
อยากโดนย่างใช่ไหม
กดหนึ่ง มีคนถามว่าวันนี้ไลฟ์ขายทุเรียนไหมครับ
กำลังหาใช่ยังหนัก มันเนี้ย
<laughs> ใช้คำว่ากำลังหาให้อย่างหนักมานี่เร็ว นะ
โอ้เจอตัวอะไรแล้ว
วันนี้น่าจะไม่ได้ไม่รู้ครับวันนี้ไม่รู้ว่าจะได้ไลฟ์หรือเปล่านะครับ อ่ะใครเข้ามาแล้วแจกครับแจกเรามีของแจกเยอะมากมานี่ก่อนเร็ว มานี่ เดี๋ยวจะโดนนะ มานี่เร็วเชื่อฟังหน่อย แฮร์รี่ ไอรี่ <laughs> มานี่เร็ว มานี่ ไม่ต้องมาก็ได้ เจ้าตัว เอาตัวใหญ่มอลลี่เอ้ยแพงนะ
ใครพูด
FC สวัสดีจ้ะน้องสวัสดีครับ เอาปุ้งมาหน่อยมันไม่มาเจ๊ หล่อแท้ หล่อมาก
โอ้บ้าเลย
หล่อเจ๊หล่อมากใหญ่ด้วย
บ้า
มาเที่ยวหาน้องกันหน่อยทีมาเที่ยวหาน้องกันทีหน่อยครับ
เราจะกินได้ยังอยู่
น้องกันทีน้องกันทีอยู่ไหนครับ
เอาไว้หลังบ้านอ่ะ
แล้วกันทีก็ลูกพี่ฝนไง
อ้าวเหรอ
หลานเขาไง
โอ้โดนเจ๊ฟอดโดนอีกแล้วอ่ะ
ตัวอะไร
ฟอดโดนจำกัดอีกแล้วอ่ะทำไมอ่ะ
มันคิดว่าไง
เนี่ยมันบอกว่าอะไรอ่ะ คุณมีเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมสำหรับผู้ชมอายุน้อยและมีการจำกัดอายุอ่ะทำไมอ่ะ
เราจูจีกันหรือเปล่า
เออ
อุ้ยทำไมฟอร์ดโดนบ่อยจังเลยอ่ะถูกจำกัดเป็นเวลา10 นาทีซะด้วย
มันก็คนก็จะลดลงเรื่อยๆไง
อือหือ เป็นอีกแล้วอ่ะ แล้วฟอร์ดจะทำอะไรได้อะทีเนี้ย
มันเรียกผู้มาก
จริง
แต่ก็มีมึงมาขายมึงละ มึงจะอะไรเดี๋ยวดู
จำกัดอีกแล้วอ่ะโอ้เสียใจว่ะ
เข้าบ้านไปเลย เดี๋ยวไม่ต้องออกมา
ไปแล้วงั้นอ่ะเบื่อมากเลยจำกัดมา2 วันแล้ว ดูดิอ่ะดูดิเจ๊ อันนี้ยังไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะโอ้ย
ของเขาวันนั้นเขาไลฟ์เขาจุ๊บเองไม่เห็นเป็นไรเลย
ของเจ๊ไงของฟอร์ดมันโดนมาแล้วมันก็ โดนมาตลอดเลยทีเนี้ย แย่มากเลย
ไปกินยำดีกว่าไปดูหลังบ้าน